Spare part หรือยางอะไหล่นะคะของ
ใช่
รถรุ่นปีเก่าๆนะคะเขาจะเป็นยางใหญ่ไม่เหมือนทุกวันนี้เนาะเป็นยางอะไหล่เขาจะเป็นยางเล็กๆล้อเล็กๆนะคะ
ค่ะน้องเต๋า ใช่แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฟ้า
สวัสดีค่ะน้องลูกเต๋าเนาะ
สวัสดีแฟนเพจกฤษดากู๊ดคาร์นะคะมาเจออีกแล้วกับเต๋าแล้วก็พี่ฟ้ากับกฤษดากู๊ดคาร์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
ก็วันนี้เต๋ากับพี่ฟ้ามากับรถ2รุ่นนะคะ2แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ติดตลาดนะคะ
ใช่
อ่ะ
สำหรับคันนี้เนาะสีน้ำเงินคันนี้ก่อนเลย
น้ำเงินสวยมากพี่ฟ้า
ใช่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็น Honda Accord นะคะ เครื่องยนต์ 2.4
ค่ะ
ปี 2003 ตัวนี้ตัว E ค่ะ มากับราคาเบาๆ
จ้ะ 189,000 บาท
ถูกมา
ถูกมากพี่ฟ้า
กใช่ค่ะสำหรับคันนี้เนาะค่ะ
หรือที่เรียกกันว่ารุ่นปาวานนะคะพี่ฟ้า
ใช่แล้ว
รุ่นปาวานจะเรียกกันใน ยุคก่อนๆที่ใครรู้จักหรือว่าใครเป็นแฟนคลับของ
ค่ะ
Honda อยู่จะรู้เลยว่าแต่ละรุ่นนะคะว่าเรียกรุ่นอะไรรุ่นปาวานรุ่นงูเห่าพอเห็นโฉมก็จะรู้เลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรนะคะนี่
ใช่แล้ว
Honda นะคะเอกลักษณ์เขาคือ
เป็นไงโลโก้ชัดเจน
ตัวโลโก้ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะน้องเต๋า
บางคันก็เป็นโลโก้สีแดงนะคะ
ใช่
แล้วแต่ชุดแต่งแล้วแต่ตัวรถนะคะมาพร้อมกับไฟนะคะไฟจะเป็นไฟสามเหลี่ยมนะคะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่ารุ่นปาวานไฟสามเหลี่ยมแล้วก็มีไฟตัดหมอกด้วยคันนี้นะคะอย่างที่เต๋าบอกมาพร้อมกับล้อแม็กนะคะแม็กขอบ 18นะคะคันนี้
นี่แม็กสวยมากน้องเต๋า
หน้ายาง 25545 R18 นะคะคันนี้มาดูสภาพนะคะรถปี
เป็นไง
2003 ก็จริงแต่คุณดูนะคะ คุณดูสภาพที่เอาไปแล้วไม่ต้องเก็บนะคือเอาไปแบบใช้งานได้เลยนะคะอ่ะไม่ว่าจะเป็นกระจกนะคะไม่ว่าจะเป็นกระจกนะคะแล้วก็เป็นนี่เลยลูกยางนะคะตามขอบยางต่างๆนะคันนี้นะคะไฟนะคะปี
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
2003 แต่ไฟเขายังขาวยังไม่ซีดนะคะนี่เป็นไฟแยกนะคะข้างในพี่ฟ้า
ใช่
กว้างมาก
นี่
นี่
ดูโอ้ยาอะไรครบค่ะ
ดูยางอะไร คือจะบอกว่า spare part หรือยางอะไหล่นะคะของ
ใช่
รถรุ่นปีเก่าๆนะคะเขาจะเป็นยางใหญ่ ใหญ่นะเขาจะเป็นล้อใหญ่
ใช่
ฉะนั้นไม่เหมือนทุกวันนี้เนาะเป็นยางอะไหล่เขาจะเป็นยางเล็กๆล้อเล็กๆนะคะ
ค่ะน้องเต๋า ใช่แล้ว
ฉะนั้นตัวนี้คือเดิมๆของเขาเลยนะคะอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูต่อภายในนะคะ เดี๋ยวตากล้องตามมานะคะ นี่มาดูข้างในเป็นไงล่ะคะบอกเลยโอ้โหน้องเต๋า
มาที่ตรงนี้เลยนะคะ เบาะแค่เบาะก็รู้แล้วพี่ฟ้านี่เบาะไฟฟ้านะคะ
ใช่
ข้างในสวยมากนะคะพี่ฟ้าไม่ว่าจะเป็นเบาะนะคะเป็นลายไม้
ใช่แล้ว ใช่เบาะจะเป็นสีครีม
นะคะสีครีมนะคะสีครีมเหมือนดูสิพี่ฟ้า
ใช่
ยังเต็งตึงเปี้ยอยู่เลยแน่น่เปี้ยนะคะเครื่องเสียงจะเป็นซีดีนะคะนี่เล่นซีดีนะคะ
ใช ใช่
แอร์เป็นแอร์ปรับนะคะแอร์ปรับ่ข้างซ้ายข้างขวาเป็นแอร์แยกนะคะ
ใช ค่ะ
หน้าจอก็เป็นเรืองแสงสีแดงนะคะอันนี้ แล้วก็สภาพเขาไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยขูดเนี่ยลายไม้ยังสวยไปดูด้านหลังก่อน
มาดูด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน
เจ้าของเดิมใช้น้อยมากด้านหลังแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะคะเพราะว่าไม่มีคนนั่ง
ใช่น้องเต๋าดูด้านหลังนี่แบบว่าเบาะต้องบอกตัวเบาะก็เหมือนกันนะ
ค่ะ
ยังสมบูรณ์ค่ะ มีที่เท้าแขนด้วย อีกให้ดูอีกรอบหนึ่งมีที่ใส่แก้วน้ำนี่เป็นไง
คือ มันเป็นรถระดับผู้บริหารนะคะพี่ฟ้า
ใช
ฉะนั้นความ
่
VIP นะคะมันจะเน้นข้างหลังคือ
มาก
VIP เลย
ใช่ค่ะ VIP มากนั่งสบายด้วยเนี่ย
นะคะ
นั่งแล้วอยากจะหลับเลย
ค่ะข้างหลังมีลำโพงนะคะฟังเพลงได้
นี่เป็นลำโพงด้านหลังนะคะ เพราะว่ามันถูกนี่
มาดูเครื่อง
มาดูมาดู
รถไม่เคยติดแก๊สเครื่องเดิม
ใช่แล้วค่ะ
2.4 นะคะเครื่อง iVTEC นะคะเครื่อง iVTEC นี่เครื่องดีมากนะคะเครื่องทนทานอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะน้องเต๋า ใช่
ตัวถัง body เดิมสีเดิมนะคะนี้ตัวถัง body เดิมสีเดิมแล้วก็รถไม่เคยเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสีรถไม่เคย overhaul ไม่เคยติดแก๊สนะคะสำหรับวันนี้
ใช่แล้ว ค่ะ นะคะ
เต๋ากับพี่ฟ้านะคะแล้วก็ทีมงานกฤษดากู๊ดคาร์นะคะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ ค่ะสวัสดีค่ะ